สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กลับมาพบกันอีกครั้งกับ CU as a Service นะครับผม
ครับผมสวัสดีเช่นกันครับอาจารย์ต้องครับรอบนี้ก็คือมีคำถามก็คือว่าเนื่องจากพฤติกรรมการใช้ข้อมูลข่าวสารของลูกค้ามีปริมาณมาก
ครับผม ครับ อืม
โดยเฉพาะข้อมูลที่มันเป็นไฟล์รูปภาพและไฟล์วิดีโอ ซึ่งมีขนาดมหาศาลมากอยากจะถามก็คือว่ามันมี
อืม ครับผม
storage ที่เหมาะสำหรับงานทางด้านนี้ประเภทนี้เลยไหมครับผม
เก่งเคยได้ยิน IBM Spectrum Scale ไหม
เคยได้ยินบ้างครับอาจารย์ต้น
ซึ่ง IBM Spectrum Scale เนี่ยมันเป็น Software Define Storage ซึ่งดีไซน์มาสำหรับงานประเภทนี้โดยเฉพาะนะครับไฟล์ที่มีขนาดใหญ่ๆ
ครับ ครับผม
เช่นไฟล์วิดีโอที่เป็นไฟล์รูปภาพหรือข้อมูลที่เรียกว่า
ครับผม
unstructured data นะครับผม
ครับผม
ซึ่งข้อดีของมันเนี่ยมันจะทำงานเป็นแบบลักษณะของ parallel read และ write ได้พร้อมๆกันด้วย
ว้าวครับผมแล้วมันสามารถจะ
ครับผม
mix แพลตฟอร์มหรือว่าระบบปฏิบัติการได้ไหมฮะ
แน่นอน แน่นอน แน่นอนครับผม มันสามารถที่ทำงานพร้อมกันได้ไม่ว่าจะเป็น Windows Linux หรือว่า AX สามารถที่จะทำงานได้พร้อมกัน
บนคลัสเตอร์เดียวกัน
ใช่ครับ
เรามีขาย service implement พวกนี้ด้วยไหมครับผม
อ๋อแน่นอนครับ CU สามารถทำ implement นะครับ service ตัวนี้ให้กับลูกค้าได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ
โอเคขอฝาก CU as a Service ด้วยนะครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์อย่าลืมกด
ครับผม
Subscribe ด้วยนะครับ
พบกันใน EP ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ